ท่านผู้ชม กลับมา เอา ท่านผู้ชมคิดว่าวันพุธนี้จะเป็นยังไง ดูไม่ออก คือผมไปไหนก็มีแต่คนถาม
ยุบหรือไม่ยุบ
แล้วผมจะไปรู้ได้ยังไง
เราก็ไม่รู้
ใช่ไหม
ค่ะ
คือมันแล้วแต่มุมเลยบางคนบอกโอ้โหเห็นก้าวไกลขนาดเคลื่อนไหวขนาดนี้ยุบแน่เลย มันก็แล้วแต่มุมไง
ค่ะ
บางคนบอกเขาต้องการจะตีแผ่แบบไม่เคยมีมาก่อน ไม่อย่างนั้นจะรอดูศาลวินิจฉัยเลยมันก็ไม่มีโอกาสแล้ว ก็ให้ประชาชนได้รับรู้ข้อต่อสู้9ข้อมีอะไร1 2 3 4 5ใช่ไหม ก็ แถลงย้ำไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอย่างที่เห็นนี่แหละท่านผู้ชม
สุก
ยุบไม่ยุบใครจะไปรู้ใช่ไหม ฮะ
ไม่รู้ ค่ะ
ท่านผู้ชมรู้เหรอ หรือยังไง นี่ ก็เลยมีอันนี้น้องไบร์ท
Believe it or not ของ เดี๋ยวนะนิดาโพลนิดาโพล
นิดาโพลเหรอ นิดาโพล เขาถามประชาชน ความเชื่อ เรื่องการยุบพรรคการเมืองในเดือนสิงหาคมแปลว่าคุณเชื่อว่าจะยุบไหม
ค่ะ
ไม่เชื่อเลย
32.44% ค่ะ
ไม่ค่อยเชื่อ
27.94%
ค่อนข้างเชื่อ
24.20%
เชื่อมาก
13.44%
ถ้ารวมสัดส่วนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่คิดว่ายุบนะ
ใช่ 59% ค่ะประมาณ 60% ไม่เชื่อว่าจะมีการยุบ
ใช่ไหม
ค่ะ
60% นะที่นิดาโพลเขาสำรวจไม่เชื่อว่าจะมีการยุบนะ สมมติว่ายุบ นิดาโพลเขาถามว่าความเป็นไปได้ที่สสพรรคการเมืองที่ถูกยุบ
จะไปสังกัดอยู่ในพรรคร่วมรัฐบาล
41% บอกค่อนข้างเป็นไปได้เลย
27.99% 28% อ่ะบอกเป็นไปได้มากเลย
รวมกันเนี่ยต้อง 67% น่ะ
ก็คือ
68% น่ะ
เชื่อว่าสสจากพรรคการเมืองที่ถูกยุบจะย้ายไปสังกัดกับพรรคร่วมรัฐบาล
มีอยู่ 16% บอกเป็นไปไม่ได้เลย impossible
กับ 14% ไม่ค่อยเป็นไปได้
ขณะที่ท่านผู้ชม มุมรัฐบาลนิดาโพลเขาถาม believe it or not 14 สิงหา ความเชื่อเกี่ยวกับการเปลี่ยนนายกในเดือนสิงหาคมนี้
เอาเชื่อไหมจะมีการเปลี่ยนนายก 45.42% ไม่เชื่อเลยค่ะ27เอ๊ะทำไมมันไม่ตรงกัน
29 หรือเปล่า
อ่ะนี่ 29.62% ไม่ค่อยเชื่อถ้า2อันนี้บวกกันนี่ก็30 75% นะคะที่ไม่เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนนายกในช่วงเดือนสิงหา
75
15.27% ค่อนข้างเชื่อแล้ว 8.63% เชื่อมาก
และสมมติว่าถ้ามีการเปลี่ยน
นายกคนใหม่จะเป็นใครอันดับที่1 31.95% บอกเป็นคุณอุ๊งอิ๊งค่ะอันดับ2ตามมาติดๆนะคะ 30.99% เป็นคุณอนุทินจากภูมิใจไทย 11.82% พลเอกประวิตรจากพลังประชารัฐ
นั่นเห็นไหม
ท่านอยู่อันดับ3
ก็ 11% นะ
ค่ะ
ลุงป้อมนี่นะ
อยู่อันดับ3ค่ะ
อันดับ 4
ส่วน 8.31 อันดับ4คุณพีรพันธ์รวมไทยสร้างชาติและอันดับ5 2.23% คุณชัยเกษมจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ก็เป็นว่าก็ยังเชื่อว่าสมมติว่าถ้าเปลี่ยน คนตรงนี้อันดับหนึ่งเลย 32% นะ
ค่ะ
แพทองธารชินวัตรเนี่ยนะ
ค่ะ
ขณะที่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ตกลงท่านเปลี่ยนสถานะจากสมาชิกวุฒิสภาไปเป็นโหรแล้วนะ
สววันชัย
วันชัยสอนสิริซึ่งจริงๆมองแบบวิเคราะห์ก็ได้ ใช่ไหม
ค่ะ
คือคุณวันชัยจะเรียกวิเคราะห์หรือทำนาย
สองอย่างปนๆกันอยู่
สววันชัยเมื่อวานนี้
ค่ะ ท่านโพสต์ Facebook หัวข้อคือเดือนสิงหาเศรษฐาต้องมากับทักษิณ
คืออะไร
บอกอะไรจะช่างเหมาะเจาะเคราะห์ดีขนาดนั้นสิงหาปีที่แล้วเขาโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกสิงหาปีนี้เขาก็จะโหวตให้คุณเศรษฐาหลุดพ้นจากคดีแล้วเดี๋ยวปลายเดือนสิงหาคุณทักษิณก็จะพ้นโทษเป็นพญามังกรที่จะแผลงฤทธิ์เป็นพญาอินทรีสยายปีก
เป็นทั้งมังกรทั้งอินทรีเลยเหรอ
ค่ะ
แล้ว
ดังที่ประกาศเอาไว้เมื่อวันเกิดว่าเพื่อไทยต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่งการเลือกตั้งครั้งหน้าปัญหาความเชื่อมั่นและเศรษฐกิจต้องเร่งแก้ไขเป็นสัญญาณชัดว่าคุณทักษิณต้องออกมาขยับขับเคลื่อนด้วยตัวเอง
หมายถึงเพื่อไทยต้องเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งครั้งหน้า ปัญหาความเชื่อมั่นและเศรษฐกิจต้องเร่งแก้ไข
คือคุณทักษิณพูดไว้แบบนี้
นั่นเท่ากับคุณวันชัยเห็นว่าหรือทำนายว่า
มันเป็นสัญญาณชัดว่าคุณทักษิณจะออกมาขยับขับเคลื่อนด้วยตัวเองไม่อย่างนั้นเพื่อไทยจะเป็นพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้ แล้วก็บอกว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะมาเป็นอันดับหนึ่งได้หรือไม่อยู่ที่พรรคร่วม
รัฐบาล
ยังแน่นปึกแข็งขันไปด้วยกันได้หรือไม่
บวกกับ
ผลงานที่โดนใจออกมาหรือยัง
อย่างที่เห็นรอยเปลี่ยนในพรรคร่วมเริ่มเกิดขึ้นต้องรีบอุดรอยรั่วโดยปรับครม.
ในเร็วๆนี้แน่นอน
คนวันชัยยังบอกต่อไปอีกน้องไบร์ท
ดิจิตอลวอลเล็ตมาแล้วคนหลายสิบล้านกำลังคึกคักถ้าได้เงินมาจับจ่ายใช้สอยคงระเบิดเถิดเทิงกันไปใหญ่ โครงการแลนบริดจ์ที่พัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้เรื่องการแก้ปัญหาปากท้องประชาชนจะตามมารัวๆอีกมากมายเป็นการสยายปีกทั้งการเมืองและเศรษฐกิจ
บ้านเล็กบ้านใหญ่
จะกลับมาคึกคักทุกหัวระแหง
ทั้งหมด
ต้องคุณทักษิณเท่านั้น เมื่อพ้นโทษแล้วจึงไม่มีอะไรต้องพะวงหน้าพะวงหลังอีกต่อไป
ต้อง
ต้องเดินหน้าเพื่อมาเป็นที่หนึ่งให้ได้สิงหานี้จึงเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ทั้งคุณเศรษฐาหลุดคดีคุณทักษิณพ้นโทษต้องมาขับเคลื่อนไปด้วยกันไม่อย่างนั้นเพื่อไทยก็ไปไม่รอด
นี่กำลังบอกว่าหลังเดือนสิงหาก็เพราะคุณทักษิณพ้นโทษสมบูรณ์เนี่ย31 สิงหาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น จะต้องเป็นการขับเคลื่อนคู่กันเลย ระหว่างคุณเศรษฐากับคุณทักษิณเหรอ
ค่ะ
คล้ายอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
สิงหาเป็นเดือนในการเริ่มต้นที่ทั้งคุณเศรษฐาหลุดคดีคุณทักษิณพ้นโทษ ต้องมาขับเคลื่อนไปด้วยกันไม่อย่างนั้น
ไม่อย่างนั้นพรรคเพื่อไทยก็ไปไม่รอด
อ้าวนี่ ไหน ทั้งสองมุมเลย ท่านผู้ชม อะไร ว่ากันต่อไปอีกน้องไบรท์
ค่ะ
ตะกี้ เรื่องของก้าวไกล คุณคารมก็ดูเดือดมากเลยนะ
คุณคารมส่งเป็นเอกสาร
คุณวิโรจน์บอกอันนั้นแหละที่คุณคารมพูดชี้นำกดดันศาล
ใช่แล้วก็พูด
ขณะที่คุณคารมบอกความเคลื่อนไหวของก้าวไกลนั่นแหละกดดันศาล
ค่ะ
ต่างคนต่างกล่าวหาซึ่งกันและกันใช่ไหม
แล้วคุณวิโรจน์ก็บอกว่าคุณคารมพูดในนามไหนนามส่วนตัวหรือในนามรองโฆษกรัฐบาลถ้าพูดในนามรองโฆษกเพราะเห็นเวลานักข่าวสัมภาษณ์นี่มันขึ้นบอกตำแหน่งว่าเป็นรองโฆษก นายกก็ต้องรับผิดชอบปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำอย่างนี้ได้ยังไง ชี้นำศาล